สวัสดีครับทุกผู้ชม ปัญหาชายแดนไทยกับเพื่อนบ้านนั้นครับดูเหมือนเราจะมีปัญหากับพม่า ลาว และกัมพูชามากที่สุดทั้งปัญหาเรื่องการเข้ามาของแรงงานทั้งถูกกฎหมาย และผิดกฎหมายครับ ปัญหาแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์ ปัญหายาเสพติด ปัญหาพนันออนไลน์ และปัญหาลุกล้ำเขตแดนเป็นต้น ซึ่งปัญหาแก๊งจีนเทาในพม่านั้นครับ โดยเฉพาะในเขตชเวโกโก ซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของกองกำลัง BGF โดยมีพันเอกชิตตูเป็นผู้นำกลุ่ม ซึ่งกำลังเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์จากนานาชาติถึงบทบาทของเขา ในการอำนวยความสะดวก และปกป้องการฟอกเงินออนไลน์ สถานประกอบการพนันในเมียวดี และเขตชเวโกโก บนชายแดนไทยพม่า ซึ่งเป็นเขตที่ทราบกันดีครับว่ากองกำลัง BGF มีชื่อเสียงในด้านการให้ความคุ้มครองต่อกลุ่มอาชญากรชาวจีนที่ปฏิบัติการฟอกเงินทางออนไลน์หรือทางการจีนนั้นครับ เคยสนับสนุนให้มีการปราบปรามกลุ่มแก๊งจีนเทาดังกล่าว จะต้องย้ายฐานมาที่โกโก ซึ่งไม่มีดินแดนติดกับจีน แต่ก็ไม่วายครับ ที่ทางการจีนจะให้ความสนใจ เนื่องจากไทยเรานั้น กลายเป็นทางผ่านในการหลอกคนจีนไปทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์ ในขณะที่ทางไทยเราก็มีที่รู้ๆกันอยู่ครับว่า มีกลุ่มแก๊งในไทยเราอาศัยอาหารกินกับฝั่งพม่า ทั้งธุรกิจสีเทาจนถึงธุรกิจสีดำอย่างมากมาย ดังนั้น การแก้ปัญหาดังกล่าวจึงไม่ใช่เรื่องง่ายครับ หากภาครัฐไม่ลงมือบังคับใช้กฎหมาย หรือมีมาตรการที่เด็ดขาด ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านรอบๆบ้านเรา จีนเข้าไปมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้รัฐบาลจีนส่งคนมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม โดยก่อนที่นายหลิวจงอี ผู้ช่วยรัฐมนตรีการกระทรวงความมั่นคง สาธารณะ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน จะลงพื้นที่ริมแม่น้ำเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ก็มีกระแสข่าวว่าชิตตูจะส่งชาวต่างชาติจำนวน หกสิบเอ็ด คนมายังประเทศไทยที่ด่านพรมแดนแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยในจำนวน หกสิบเอ็ด คนเป็นชาวจีน สามสิบเก้า คน คาซัคสถาน หนึ่ง คน อินโดนีเซีย ห้า คน เอธิโอเปีย หนึ่ง คน ปากีสถาน หนึ่ง คน มาเลเซีย หนึ่ง คน และอินเดีย สิบสาม คน ซึ่งการส่งคืนมาในจังหวะที่ทางการจีนส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงมานั้น ก็พอมองได้ว่าชิตตูนั้นอยู่เป็นไม่เช่นนั้น คงไม่สามารถนำพาแหล่งอาชญากรชเวโกโก และเคเคปาร์คหลุดรอดจากสงครามและการกวาดล้างมาได้จนถึงทุกวันนี้ ขนาดศึกใหญ่แย่งชิงเมืองเมียวดีเมื่อเมษายนปีก่อน กองทัพพม่าส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดอย่างมากมาย แต่ไม่หล่นใส่เมืองอาชญากรรมของชิตตูเลย แถมในอาณาจักรชเวโกโกยังเปิดเพลงกระหึ่มราวไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทว่าสุดท้ายในกรณีดังกล่าว ดูเหมือนชิตตูจะมีลูกเล่นแล้วครับ โดยเนื่องจากทางการจีนเคยทำในลักษณะนี้มาครั้งหนึ่ง โดยปีที่แล้วทางการจีนส่งเจ้าหน้าที่ชุดใหญ่ มาปฏิบัติการร่วมกับทางการลาว ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในคิงโรมัน แล้วประกาศถึงความสำเร็จและอ้างว่าแทบไม่เหลือขบวนการค้ามนุษย์อยู่เลย แต่ล่าสุดสถานทูตอินเดียเพิ่งช่วยเหลือเหยื่อ หกสิบเจ็ด คนออกจากคิงโรมันได้ นั่นแสดงให้เห็นครับว่าการปราบปรามสุดท้ายก็เป็นเรื่องแหกตา หยุดชั่วคราวพอเรื่องซาก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ซึ่งชิดตูก็คงจะทำแบบเดียวกัน โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ชิดตูก็ไม่ส่งคนกลับมายังไทยตามที่บอก โดยอ้างว่ารัฐบาลพม่าไม่อนุญาต จนกระทั่งคณะของทางการจีนเดินทางไปดูพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดเชียงราย ปรากฏว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ชิดตูคณะส่งมอบอีกครั้ง แต่สุดท้ายชิดตูก็ขอเลื่อนไปอีก โดยอ้างว่ารัฐบาลพม่ายังไม่อนุญาตอีกครั้ง ซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตครับว่า การที่ชิดตูไม่ยอมส่งมอบ หกสิบเอ็ด คนมาฝั่งไทย โดยอ้างรัฐบาลทหารพม่านั้น เป็นเพราะต้องการต่อรองกับรัฐบาลจีนหรือรัฐบาลไทยหรือไม่ เพราะอย่าลืมว่านายเสือเจอเจี้ยง เจ้าพ่อชเวเกโก และพันธมิตรคนสำคัญของชิดตูอยู่ในเรือนจำไทย และกำลังต่อรองไม่ยอมกลับไปรับโทษในประเทศจีน ข้อสังเกตอีกประการหนึ่งก็คือ การที่ผู้แทนจีนมุ่งหน้าจงใจสำรวจเฉพาะชเวโกโกและเคเคพาร์ค ซึ่งเป็นพื้นที่คุ้มครองของ BGF แต่ทำไมแหล่งอาชญากรรมบริเวณช่องแคบตรงข้ามอำเภอพบพระ ซึ่งอยู่ไม่ห่างออกไป และอยู่ภายใต้การควบคุมของกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ ผู้แทนจีนกลับไม่ให้ความสนใจเท่าที่ควร โดยแหล่งอาชญากรรมแห่งนี้เป็นที่รับรู้กันว่ามีกลุ่มมาเฟียโกก้าง ที่อพยพหนีมาจากเมืองเล่ากาย ที่ถูกทำลายไปย้ายฐานมาอยู่ที่ช่องแคบดำเนินกิจการอย่างคึกคัก ซึ่งชาติพันธุ์โกก้างและจีนต่างมีความใกล้ชิดกันอยู่แต่เดิมแล้ว คราวนี้หันมาดูปัญหาการลุกล้ำเขตแดนของกลุ่มว้าแดงบ้างครับ ซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ว่าที่ร้อยตรีหญิงอรพันธ์จันตาเรือง สสเขตหก พื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่พรรคประชาชน ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ว้ากองกำลังแห่งสหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ลุกล้ำพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอเวียงแหและเชียงดาว ว่าได้ลงพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร จะพบว่ามีฐานของทหารว้าตั้งอยู่บนสันเขา ที่เป็นจุดสูงสุดแบ่งแดนของอำเภอเวียงแหอย่างชัดเจน ซึ่งนักวิชาการอธิบายว่าจริงๆแล้วทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะมันอยู่เส้นสันปันน้ำ ขณะที่ฝ่ายทหารได้อธิบายว่า ตอนนี้เรายังไม่มีการปักปันดินแดนอย่างชัดเจน ซึ่งขณะนี้เขากำลังรอฟังนโยบายจากผู้บัญชาการว่าควรทำอย่างไร ขณะเดียวกัน รองศาสตราจารย์ ดุลยภาค ปีชารัตน์ นายกสมาคมภูมิภาคศึกษา และอาจารย์สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊ก เนื้อหาระบุครับว่า ตลอดแนวชายแดนไทยพม่าบริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พบฐานทหารว้าแดงล้ำแดนเข้ามาในดินแดนไทยประมาณ เก้า จุด ตนได้เข้าไปสำรวจจุดภูมิประเทศจริง ซึ่งพบว่าทหารว้าแดงตั้งล้ำเข้ามาตรงเขตชายแดน ด้านอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งได้แก่ดอยหนองหลวง และดอยหัวม้า ด้านทหารในพื้นที่ ในฐานปฏิบัติการบ้านแปกแซม หมวดทหารม้าที่ สิบสาม กองร้อยทหารม้าที่หนึ่ง ได้รายงานว่ามีทหารว้าแดงที่ล้ำแดนตรงดอยกิ่วช้างกับตลอดจนดอยไฟและดอยถ้วย โดยหน่วยในพื้นที่ได้ทำการประท้วงทางการพม่าไปแล้ว ตามช่องทางกลไกที่มีอยู่ในระดับท้องถิ่น จึงรอแต่คำสั่งจากหน่วยระดับสูง อีกทีว่าจะมีแนวทางจัดการปัญหานี้อย่างไร รองศาสตราจารย์ดุลยภาคกล่าวว่า ได้เห็นภูมิประเทศจริงที่ตน ซึ่งเห็นว่าทหารว้าแดงนั้น ตั้งฐานปฏิบัติการลุกล้ำเข้ามาค่อนข้างชัดเจนในฝั่งไทย เพราะตั้งฐานค่อมหรือพ้นเลยจากแนวสันเขาสันปันน้ำในลักษณะที่เข้าลึกมาทางฝั่งไทย และหากยืนจากฝั่งไทยแล้ว เราจะสามารถมองเห็นฐานทหารว้าแดงได้แบบชัดเจน ซึ่งแอดมินก็อดตั้งคำถามไม่ได้ครับว่า การที่มีกองกำลังต่างชาติมาลุกล้ำอธิปไตยนั้น หลายชาติพวกเขาใช้มาตรการด้วยการยิงปืนใหญ่ปืนคอ ขับไล่ออกไปจากเส้นแบ่งดินแดนที่ยังไม่ชัดเจนตั้งแต่เริ่มก่อสร้างฐานทัพ แต่เหตุใดทางการไทยจึงปล่อยให้ปัญหานี้เกิดขึ้นมาได้ โดยว้าแดงมีชื่อในการผลิตยาเสพติดเข้ามาค้าขายในบ้านเราเพื่อหล่อเลี้ยงกองทัพ ก็ดูเอาครับว่ายาเสพติดมีขายกันแทบจะทุกหมู่บ้านทุกตำบล ถามนักเรียนดูเขาก็รู้ครับว่าซื้อได้ที่ไหน ราคาเท่าไหร่ นี่มีโรงงานผลิตยาบ้าอยู่ริมชายแดนแบบนี้ ทางการไทยยังปล่อยให้ปัญหาเกิดขึ้น จนกินเวลามาอย่างเนิ่นนาน บอกตรงๆเลยครับว่าแอดมินเสียดายวีรกรรมนักรบผู้กล้าในอดีต ที่ไทยเราเคยทำสงครามกับกลุ่มติดอาวุธที่ผลิตยาเสพติดอย่างขุนสา โดยมีนักรบนิรนามหน่วยกล้าตายซัปเปอร์ จากชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสาม หรือชคห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย เสี่ยงตายบุกเข้าไปทำลายโรงงานยาเสพติดที่ตั้งลึกเข้าไปในดินแดนฝั่งพม่าถึง สิบ กว่ากิโลเมตร ซึ่งเป็นเขตยึดครองของนายจางซี่ฝู หรือขุนสา ราชาเฮโรอีนในอดีต หน่วยกล้าตายซัปเปอร์จากชคห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย สี่สิบ นาย ได้รับภารกิจสุดลับลอบเข้าไปในดินแดนยึดครองของขุนสา ราชายาเสพติดในฝั่งพม่า ขุนสามีกองกำลังทหารว้าแดงรวมกันเกือบ สามสิบ กองร้อย พวกเขาเสียสละชีวิตเพื่อล้างบางโรงงานนรกที่นั่น แม้จะเป็นความลับและไม่ถูกต้องนัก แต่ก็ช่วยให้ลูกหลานไม่เป็นทาสยาเสพติด แต่ในปัจจุบันแอดมินก็ตั้งคำถามครับ ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองครับว่า พวกท่านทำอะไรกันอยู่ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ